สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะโหมด Love Story นะคะ การตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่ได้จำกัดนะคะ ระยะเวลาในการดูนะ กวางทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนนะสามารถมาทบทวนนะคะ บทเรียนนะการทำนายของกวางได้ตลอดเวลานะคะ ตั้งแต่ EP ที่ 1 นะคะ จน EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะสำหรับชาวมีนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะเพื่อนๆนะก็จะมีทั้งพลังงานดีไม่ดีเข้ามาเนาะก็บอกตรงๆว่ากวางอ่านไพ่นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ตามชีวิตมนุษย์ปุถุชนเนี่ยแหละค่ะมีทั้งสุขทั้งทุกข์เข้ามาแน่นอนนะคะ สิ่งใดนะที่กวางเห็นว่ามันเป็นปัญหาน่ะนะสมควรที่จะเปิดขยายกวางก็จะเปิดขยายนะคะ เพื่อให้แนวทางแนวโน้ม guideline นะคะ ให้เพื่อนๆได้เอาไปพิจารณานะ สิ่งใดที่เป็นพลังงานบวกๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนเก็บไว้นะคะ เป็นแรง กำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนั้นนะคะ มีกำลังใจนะคะ ในเรื่องราวของปัญหานะคะ ทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นความรักหรือปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆนะ เอาโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ทุกๆคนนะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ จะขอใช้พื้นที่นี้นิดหนึ่งในการประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับใครที่สนใจหมูแดดเดียวนะคะ ในยุคโควิด กักตัวก็ต้องกักตุนนะคะ อาหารแปรรูปหมูแดดเดียวกวางโจวนะคะ รับรองความอร่อยด้วยแม่หมอกวางการันตีโอเคนะ สินค้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ มาถามได้นะคะหมายเหตุไว้ด้วยนะ ไม่การันตีค่ะว่าสิ่งนี้จะช่วยกับเพื่อนๆได้นะคะ ให้เพื่อนๆได้สมหวังนะคะ ไม่เกี่ยวกับเครื่องรางนะคะ แต่กวางมองว่ามันเป็นกุศโลบายนะคะ เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจนะ ใส่เพื่อความสบายใจนะคะเพื่อความน่ารักเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองโอเคนะ โอเคจบค่ะ เรามารีบ ทำนายดวงกันนะ แบบไม่รอช้าสำหรับชาวมีนลัคนามีนนะคะ คือผู้ที่เกิด ระหว่างวันที่ 15 มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ 12 เมษายน การแรนดอมนะคะ หาพลังงานให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับชาวมีนลัคนามีนความรักของคุณนะคะ พลังงานในตัวตนของคุณ 3 ใบแรกก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวมีนเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีเปล่า มีไพ่ The Star เข้ามา รู้สึกว่าเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะ เริ่มเห็นแสงสว่างนะคะ เห็นทางออกนะคะ ในเรื่องของความรักแล้วนะ5ดาบหลังจากวันที่คุณได้ออกมาจากใครสักคนนะคะ เริ่มเยียวยาตัวเองเริ่มปลดปล่อยตัวเองนะคะแล้วก็ไม่โทษตัวเองด้วยนะมีไพ่ผ่าเข้ามาค่ะ ใช่ชาวมีนคุณเข้าใจสัจธรรมนะคะว่า เมื่อมีพบก็ต้องมีจากกันถ้าคนคนนั้น ไม่ใช่นะคะคนในแบบที่คุณคิดไว้นะคะ คุณอาจจะมีคนคุยมีคนคบนะคะแล้วอาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่านะคะที่ตัดสินใจนะคะที่จะจบปัญหานะคะกับความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ประมาณนี้หรือว่าชาวมีนนะคะคุณไม่ได้ทำอะไรเลยคุณไม่ได้มี passion อะไรตอบกลับเลยนะคะกับคนที่ไม่ใช่นะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอิสรภาพอีกครั้งกลับมาเป็นอิสรภาพอีกครั้งนะอาจจะหมายถึงว่าคุณเคยเจ็บปวดนะคะกับความรัก มามากพอแล้วนะคะ ใครที่ทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณร้องไห้ทำให้คุณเสียใจนะคะคุณได้บรรลุอะไรบางอย่างจากความทุกข์ความเจ็บปวดนะคะที่คุณผ่านมานี่แหละบางคนอาจจะเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยกับความรักที่ไม่ใช่โอเคไหมนะคะหรือว่าคุณอาจจะเพิ่งจบปัญหาอะไร มานะเกี่ยวกับความรักหรือถ้าคุณไม่ได้จบคุณไม่ได้เคลียร์นะคะอาจจะหมายถึงคุณห่างจากเขานะคะเพื่อที่จะเคลียร์นะคะความรู้สึกนะคะที่มันพันธนาการด้วยความทุกข์นั้นนะคะเข้ามาอยู่ในโหมดของโลกส่วนตัวของตัวเองทำให้คุณนั้นนะคะรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีใครนะคะมันก็ไม่ได้แย่เพราะอะไรคุณต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนประมาณนี้ The Star 5 ดาบเห็นไหม ไพ่พระเข้ามานะคะในที่นี้นะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคนคุยคนคบด้วยนะอาจจะหมายถึงว่าใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณรู้สึกเสียเวลาคุณตัดไปทีละคนทีละคนเลยค่ะใครที่คุณรู้สึกว่า เข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์อ่ะคุณตัดออกไปเลยค่ะใครที่ไม่จำเป็นนะแล้วคุณสูญเสียพลังงานในตัวเองนะคะคุณเลือกที่จะตัดออกไปจากชีวิตเท่านั้นเองค่ะโอเค keyword ของชาวมีนคือเดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะหรือว่าคุณอาจจะไม่ได้เดินออกมานะคะแต่คุณนั้นได้เข้าใจปัญหานั้นนะคะแล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็อยากเป็นอิสรภาพอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะ ทีนี้ มาดู10ใบให้กับชาวมีนค่ะ ขอเป็น energy ของชาวมีน10ใบ คุณไปเจออะไรมาคะกับความรัก ทำให้ช่วงนี้มีนนะคะคุณอยากอยู่คนเดียว มีไพ่3ดาบ เจอความเจ็บปวดเจอความเศร้ามาค่ะแต่เรียนรู้แล้วล่ะนะคะว่า ถ้ามันเศร้ามากนักก็คงจะต้องตัดปัญหาไปด้วยการจบคุณทรมานตัวเองมามากพอกับความสัมพันธ์ที่ ทำให้คุณเจ็บปวด กับคนที่เขานะคะไม่ได้แคร์คุณเลยนะคะที่ผ่านมา มีไพ่ The Sun นะคะ คุณมองว่าการเดินไปป้ายหน้ามันไม่ได้แย่แฮะ จากแต่ก่อนคุณแบบอาจจะขาดคนที่คุณเคยรักไม่ได้นะ ชาวมีนนะเวลารักใครคือรักฝังใจฝังหุ่นประมาณนั้นนะคะ move on ก็ move on ยากนะคะ แต่ตอนนี้ คุณได้ลอง move on ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง จะเรียกว่าก็เสี่ยงที่จะเดินออกมาจากคนที่ไม่ใช่แต่เป็นคนที่เรารักอะเป็นคนที่เรารักแต่เคมีทัศนคติไปกันไม่ได้แบบนี้ หรือว่าคุณไปเจอความสัมพันธ์แบบซ้อนก็ได้ค่ะ พอคุณได้ตัดสินใจนะคะ เลือกที่จะปลีกวิเวกออกมานะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมีแสงสว่างอะประมาณเนี้ย คุณมองว่าเฮ้ย ถ้าแสงตะวันนะคะ มันขึ้นทุกวันบนฟากฟ้า คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่เสมอ แล้วเหมือนว่าชาวมีนะคุณมีทางออกให้กับตัวเองนะ หรือว่าคุณอาจจะกำลังมีความรักครั้งใหม่อยู่ก็ได้นะ ถึงแม้ว่านะคะ อดีตความรักเก่า อาจจะทำให้คุณนั้นนะคะ ยังเฟลยังนึกถึงบ้าง แต่การที่คุณยังนึกถึงความรักครั้งเก่า มันไม่ได้แบบ ทำให้คุณมีความสุขอะไรนะ มันทำให้คุณรู้สึกทรมาน แล้ววันหนึ่งนะคะ การที่คุณเดินออกมาจากตรงนั้น มันทำให้คุณนั้นเจอใครคนใดคนหนึ่งอะนะคะ เหมือนกับ สวรรค์ส่งคนคนนี้มาให้คุณ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะ เพราะ The Sun เข้ามาเลยอะโอเคนะ โอเค บางคนอาจจะมีคนอายุน้อยกว่านะเข้ามาจีบคุณก็ได้นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าหัวใจมันพองโตขึ้นมาอีกครั้งอะ ประมาณนี้เหมือนคนคนนึงมาช่วยคุณนะคะ จากความรักในอดีตที่ผิดหวังนะคะทำให้คุณนั้นน่ะนะคะ เริ่มเปิดตามองใครสักคน เพื่อจะไปสู่ความสมหวังกับป้ายหน้าเนี่ยแหละนะ The Chariot เข้ามาค่ะ โอเค โอเค ชาวมีนลัคนามีน คุณน่าจะเจอใครสักคนนะคะที่เป็นความสุขนะ แล้วมาแทนที่ความทุกข์นะ กับคนในอดีตแล้วล่ะ แล้วก็มีไพ่ The Emperor เข้ามานะคะ เขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือเปล่านะ คุณต้องพิสูจน์ต่อไปอะไรที่พรหมเขาส่งมาให้คุณนะ สวรรค์เบื้องบนส่งมาให้คุณ มันก็ไม่จำเป็นที่คุณนั้นนะคะ จะต้องเลือกเขานะคะ หรือคุณอาจจะไม่เลือกก็ได้ เลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้ ทุกอย่างต้องใช้การกระทำพิสูจน์แล้วมันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆนะ แต่คุณก็ยังระวังตัวเองนะอ่ะพูดง่ายๆเลย มีไพ่ ราชาถ้วยเข้ามานะคะ ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณเขาอยากดูแลคุณนะคะ เหมือนกับคนคนนี้เขาไม่แคร์เลยว่าคุณจะไปผ่านอะไรมา หรือว่าไปเจออะไรมานะคะ ในอดีตอ่ะเขาไม่ได้ใส่ใจเขาไม่ได้แคร์นะ ต่อให้เขารู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณนะคะ ที่มันเป็นส่วนที่ ยังไงอะเป็นตำหนิในตัวคุณอย่างเช่น ชาวมีนบางคนนะคะ คุณอาจจะเป็นในลักษณะพ่อม่ายแม่ม่ายแบบเนี้ย คนคนนี้เขารับคุณได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อดีข้อเสียอะไรนะคะ ที่ คุณนะคะมีอยู่ในตัวเองเหมือนคนคนนี้เขายอมรับและรักในแบบที่คุณเป็น คุณอาจจะมี passion กับชาวต่างชาติด้วยนะ มีบางคนนะคะ ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติกวางมองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนลักษณะที่มีความอินเตอร์นะคะ หรือว่าเป็นคนในลักษณะแบบลูกครึ่งลูกครึ่งอะนะ มีไพ่5เหรียญเข้ามานะคะ โอเค กวางมองว่าชาวมีนนะคะ กำลังอยู่ในรอยต่อความสัมพันธ์เก่าใหม่นะเท่าที่ดูนะคะ คนเก่าก็ยังวนเวียนในชีวิตคุณเอาจริงไม่ไปไหนในขณะที่คุณนั้นก็เจอเหมือนเจอ soulmate ที่ดีเจอคนที่ดีต่อใจคุณนะแต่เหมือนคนเก่าก็วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณนะคะ แต่คุณจะเลือกคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจที่สุดนั่นแหละเท่าที่ดูนะคุณจะเลือกเก่าใหม่อันนี้กวางไม่ตัดสินนะคะ แล้วก็มีไพ่7ดาบเข้ามานะคะโอเคนะ มีทั้งคนที่ดี นะกับคนที่หลอกคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้กวางว่าน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่แบบแอบชอบคุณมานานมากอาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่านะที่คุณเพิ่งคุยเพิ่งคบก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นในรูปแบบคนเก่าๆกวางมองว่าคนเก่าๆของคุณยังแอบส่องคุณยังแอบมองคุณอยู่นะเหมือนเขาอยากจะกลับมาแต่เขาอาจจะส่องเห็นนะคะ เขาอาจจะส่องเห็นนะคะ ว่าคุณนั้นนะคะกำลังจะเริ่มต้นใหม่นะคะด้วยความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ หรือในทางกลับกันนะคะหรืออาจจะมีคนของใครบางคน นะคะ แอบมาส่องคุณอยู่อาจจะเป็น แฟนเก่าของคนคุยคนใหม่เข้ามาแอบส่องคุณซึ่งคนที่คุณนั้นคุยคบอยู่นะคนคนนั้นเขาก็อาจจะเพิ่งผิดหวังนะคะจากความรักมาแล้วมาเจอคุณเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับความรักกับคุณแบบนี้หรือเปล่ามีนะคะแล้วคนเก่านะคะของคนคุยคนคบคนใหม่ของคุณน่ะนะเป็นแฟนเก่าของเขา ตามแอบส่องคุณอยู่ก็ได้ตอนนี้จะเป็นใครก็ได้ที่ส่องคุณน่ะจะเป็นคนที่เคยมีบทบาทในชีวิตคุณก็ได้ค่ะหรือคนคนนั้นเป็นคนที่ไม่เคยมีบทบาทในชีวิตคุณนะคะแต่เขาอาจจะเป็นประเด็นกับคนที่คุณคุยคนคบอยู่ก็ได้มาแอบมองคุณส่องคุณอยู่นะ โอเคช่วงนี้ชาวมีนนะคะคุณกำลังโดนจับจ้องนะคะโดนเพ่งเล็งอยู่นะ จากทั้งพลังงานที่ หวังดีกับคุณกับแล้วก็คนที่ไม่หวังดีกับคุณด้วยนะชาวมีน โอเคค่ะแต่ชาวมีนเหรอบ่แคร์หรอกจ้าประมาณนี้ฉันไม่แคร์หรอกนะ ประมาณนี้เลยอีก2ใบ คุณรู้สึกยังไงคะ อัศวินเหรียญเห็นไหมคุณ I don't care อยู่แล้วนะคุณก็อยู่ของคุณเฉยๆคุณไม่ได้ทำอะไรเลยคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะแบบเงียบสงบคือนิ่งมากคุณใช้ชีวิตแบบ ชิลๆใช้ชีวิตแบบเหมือนตัวสล็อตอะ ช้าๆนะคะแล้วก็คุณพยายามที่จะหาไอเดียหาความคิดอะไรใหม่ๆซึ่งคุณอาจจะไม่ได้สนใจอะไรในเรื่องของความรักเลยใครจะรักหรือไม่รักใครจะส่องหรือไม่ส่องเอาที่สบายใจเลยแต่คุณขออยู่ในพื้นที่ของคุณประมาณนี้ชาวมีนนะคะถึงแม้จะมีความรักนะคะวนอยู่รอบๆตัวคุณนะ แต่คุณก็ยังอยากที่จะเป็นอิสระไม่พันธนาการอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะอัศวินเหรียญมาเนี่ย คุณลำดับความสำคัญในชีวิตค่ะนะประมาณว่า ความรักนะคะก็อาจจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะประมาณนี้ถ้าไม่ใช่นะคะเดี๋ยวโชคชะตานะคะก็เหนี่ยวนำนะคะ ให้คนที่ไม่ใช่ออกไปเองนะคะหรือว่าคนที่ใช่จะต้องมีเหตุปัจจัยอะไรสักอย่างนะคะนำพาเข้ามาแล้วก็จะเกิดกฎแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอะประมาณนี้นะ อีกใบค่ะมีน แล้วก็มีไพ่แฮงแมนเข้ามาอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ แต่คุณก็ แอบสงสัยนะ ว่าทำไมนะคะคนเหล่านั้นจะต้องมายุ่งวุ่นวายกับคุณมากซะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นคนเก่านะคะที่คุณรู้สึกตัดใจได้แล้วล่ะนะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนใหม่นะที่คุณก็เปิดโอกาสแต่ก็ยังแบบไม่ได้เปิดใจนะคะที่จะรักเขานะแต่คือคนใหม่นะก็ต้องพูดตรงๆว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็ทำให้คุณรู้สึกดีต่อใจอ่ะ เขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะมีนที่ทำให้คุณนั้นนะคะ ค่อยๆหายเจ็บปวดกับความรักอดีตเก่าๆประมาณนั้นนะ โอเคค่ะชาวมีน ใครจะส่องไม่ส่องนะคะคุณทำได้แค่แอบสงสัยว่าส่องทำไมต้องการอะไรประมาณนี้นะแต่คุณก็ไม่ได้เข้าไปจัดการอะไรหรอกนะคุณคิดว่าปล่อยนิ่งปล่อยผ่านนะนิ่งๆไปนะอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะคุณไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครอยู่แล้วนะมีนนะเดี๋ยวคนเหล่านั้นเขาก็คงหายไปเองแหละคุณก็ประมาณนี้ค่ะ ชาวมีนแบบอยากอยู่กับตัวเองด้วยความสบายใจประมาณนี้นะโอเคค่ะ ทีนี้ มาดูกันว่าคุณมี passion กับราศีอะไรเข้ามาคะ มีชาวธาตุดินเข้ามานะคะมังกรพฤษภกันนะคะราศีเด่นๆนะคะมีชาวมังกรนะคะกับชาวราศีพฤษภนะคะธาตุดินเด่นๆนะ แล้วก็มีชาวธาตุน้ำเนาะ ชาวมีนพิจิกกรกฎค่ะแล้วก็มีชาวธาตุลมมาหนึ่งราศีนั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะอาจจะเป็นราศีอะไรก็ได้นะคะแต่นี่ลักษณะเด่นของราศีนะคะที่ไพ่เขาชูขึ้นมานะคะ โอเคชาวมีนลัคนามีนเรามาขยายไพ่กันนะคะ ราชาถ้วยเข้ามานะคะ จะพูดถึงคนเก่าคนใหม่อะคนใหม่อยากดูแลคุณนะคะคนเก่าก็อยากจะส่งข้อความมาหาคุณเพื่อที่จะขอคืนดีนะคะขอโอกาสก็ได้นะแต่เหมือนกับว่าเขาก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะหมายถึงคนเก่าอ่ะเขาอาจจะทำได้แค่ส่องอ่ะส่องตามเฟซตามอินสตาแกรมนะส่องในชีวิตประจำวันว่าคุณทำอะไรบ้างนะคะชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างคุณยังคิดถึงนึกถึงเขาอยู่หรือเปล่านะคะถ้าเป็นในเมนของคนใหม่กวางมองว่าคนคนนี้เขาแอบชอบคุณมานานแล้วอะนะคุณสองคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นคุยกันแต่เหมือนเขาก็ไม่กล้าแสดงออกอะไรมากนะคนคนนี้เหมือนเขาเป็นคนขี้อายอะหมายถึงคนใหม่อะนะส่วนคนเก่าก็ได้แค่ส่องอะค่ะเพราะเขายังหาจังหวะเวลา เข้ามานะคะในชีวิตคุณไม่ได้นะโอเคค่ะเพราะช่วงนี้นะคะชาวมีนดูเหมือนคุณจะไม่แบบ มี passion อะไรไงทั้งเก่าทั้งใหม่อะนะคุณไม่ค่อยอะไรมากมายนะคะ โอเคนะแต่ก่อนจะขอไพ่ขยายราชาถ้วยอะมาดูก่อนว่า คนเก่าเขาคิดอะไรอยู่ขอหนึ่งใบค่ะ ให้คนเก่ากับชาวมีนเขาคิดอะไรกับคุณอยู่คะมีน ขอหนึ่งใบเนาะ มีไพ่7เหรียญ เขากำลังมองสถานการณ์อยู่ กำลังมองดูอยู่ว่า เขาจะแทรก เข้ามาในชีวิตคุณได้ตอนไหนบ้างเนี่ยนะคะเหมือนเขาอยากจะส่งข้อความมาแต่เขาก็กล้าๆกลัวๆประมาณเนี้ยทีนี้ดูคนใหม่บ้างค่ะหรือเขากำลังมองดูชีวิตคุณ อย่างมีความสุขอยู่ตอนนี้นะคุณอาจจะมีความสุขมากๆนะคะชาวมีนเขาก็มองอยู่ไกลๆนะมองดูอยู่ไกลๆ เล็งๆคุณอยู่ ขออีกหนึ่งใบค่ะให้กับคนใหม่สิคนคุยคนใหม่คนคบคนที่แอบชอบคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่ Tower เข้ามานะคะคนคนนี้ไม่มั่นใจในตัวเองนะเป็นคนขี้อายเหมือนเขาอยากจะทักมาหาคุณอยากจะแสดงออกอะไรมากกว่านี้นะคะแต่เหมือนเขาไม่ค่อยมีความหนักแน่นนะคะเหมือนเขากลัว เหมือนกลัวว่าเขาจะเสียคุณไปหรือเปล่าถ้าสมมติเขาอยากพูดนะคะความรู้สึกที่แท้จริงที่เขาอยากจะพูดกับคุณอะ เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขานะคะเหมือนเขาสับสนภายในใจนะเหมือนกับว่าเนี่ยวันนี้เขาจะพูดสารภาพรักกับคุณให้ได้นะคะประมาณนี้พอเขาโทรหาคุณจริงๆแล้วคุณรับสายอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าเขาพูดแบบอ้ำๆอึ้งๆอ่ะหรือพูดแบบไม่มีความมั่นใจอ่ะนะหรือโทรมาแบบเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างนะคะแต่เหมือนกับว่า เขาไม่หลุดคำพูดนะคะที่แท้จริงนะในใจเขาออกมาประมาณนั้นเลยอะค่ะ โอเคนะ ทีนี้มาดูเจ็ดดาบ เจ็ดดาบนะคะ ทั้งเก่าทั้งใหม่อะ มีความรู้สึกบางอย่างกับคุณที่ซ่อนงำเอาไว้นะคะ ไม่พูดความจริงไม่เปิดเผยความจริงขอเป็นพลังงานคนเก่าก่อนเจ็ดดาบเนี่ย ขอพลังงานคนเก่าหนึ่งใบค่ะ มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามานะคะ คนเก่าอยากขอโอกาสแหละอยากคืนดีนะอยากคืนดีกับคุณด้วย นะคะ คนใหม่ก็มีไพ่ The World คนใหม่นะคะคนนี้ก็จะหมุนเวียนอยู่รอบตัวคุณอะนะไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงสักทีนะคะเหมือนเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะแต่เขาไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองอะนะ คือเขาทำได้แค่ ในกรอบนะคะที่ชาวมีนนะคะคุณตีสถานะไว้ให้กับเขานะส่วนคนใหม่เขาก็อยากขอโอกาสคืนดีอะคุณนะเหมือนแบบอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่คือเขามองเขาแอบส่องคุณเขาค่อนข้างเห็นว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆเลยอะนะที่คุณจะให้โอกาสเขาบางทีถ้าเขาจะเข้ามาหาคุณตรงๆเขากลัวว่าเขาจะเสียฟอร์มเพราะเขากลัวการปฏิเสธจากคุณอะชาวมีนประมาณนั้นเลยนะส่วนคนใหม่ก็แบบ ขาดความมั่นใจในตัวเองคือเขาจะไม่แสดงออกอะไรใดๆให้คุณรำคาญเลยอะชาวมีนนะคะจนกว่านะคะคุณอาจจะต้องแสดงออกให้เขารู้ก่อนว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา ประมาณนี้คุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบเขาก็ได้แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ชาวมีนนะคะคุณรู้สึกว่า ความรู้สึกคุณอาจจะรู้สึกดีกับคนใหม่ คนคุยใหม่ คนคบใหม่นะคะ แต่มันก็ยังไม่ได้พัฒนาความรู้สึกไปถึงขนาดขั้นรักหรืออะไรนะ อาจจะเป็นแค่ความสบายใจ เพราะ main energy จริงๆของชาวมีนคือคุณต้องการเป็นอิสระนะคะ ไม่ต้องการพันธนาการกับใครณเวลานี้ประมาณนี้เลย แล้วคุณก็ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวด้วยช่วงนี้นะคะ โอเคนะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของชาวมีนกันค่ะ คุณได้เป็นไพ่อัศวินเหรียญ เนี่ยเห็นไหม คุณใช้ชีวิตแบบ slow life มากนะชาวมีนช่วงนี้ไม่ได้สนใจอะไรเลย อัศวินเหรียญคืออะไรคะ คุณให้ความสำคัญแค่ตัวเองประมาณนั้น มีไพ่10ถ้วย คุณให้ความสำคัญกับความสุขของคุณเอง นะคะ คุณไม่ได้โฟกัสที่ความรักอย่างเดียวนะ คุณโฟกัสนะคะไปที่ครอบครัว คนที่เขาแคร์คุณครอบครัวคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ลูกของคุณหรือใครก็ได้ค่ะ ที่คุณรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะทำให้เรานั้นมีความสุข หรือว่าคุณอาจจะกลับไปอยู่กับครอบครัวก็ได้นะสำหรับมีนน่ะ แล้วก็มีความสุขกับเงินด้วยประมาณนั้น คุณอาจจะเป็นคนที่แบบช่วงนี้นะคะ อยากหาเงินน่ะ ประมาณเนี้ย มีเงินไว้ดีกว่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าเงินเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกว่าไม่เคยทำคุณร้องไห้อะประมาณนั้นน่ะ แล้วคุณก็อยากจะกอดความสุขที่คุณมีเอาไว้นะคะ ด้วยตัวคุณเองอะ แล้วก็มีไพ่3ถ้วยเห็นปะ happy ชีวิตฉันทำไม happy อย่างนี้ ชาวมีนมีความสุขเหลือเกิน ไม่ได้แย่เลยค่ะนะที่คุณอยู่กับตัวเองนะมันทำให้คุณนั้นนะคะกอบโกยความสุขได้มากมายนะคุณก็จะแบ่งปันความสุขกับคนที่คุณเห็นว่าสมควรจะแบ่งปันประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเคคุณ happy ดีจ้าดีนะคะสำหรับชาวมีนลัคนามีนนะคะสโลแกนของคุณคือฉันมีโลกส่วนตัวที่สวยงามนะแล้วคุณก็แบบไม่ได้ in love คลั่งไคล้อะไรมากมายกับความรักในช่วงนี้นะคะคุณจะเป็นผู้กอบโกยพลังงานบวกนะคะแล้วก็ความสุขนะคะด้วยตัวคุณเองโอเค จบนะคะสำหรับพลังงานชาวมีนทีนี้สิ่งที่กวางจะเปิดต่อไปนะคะกวางจะขอดูพลังงานคนเก่าของคุณซิ คนเก่าของคุณนะคะมีน เขาอยากบอกอะไรคุณคะ คนเก่าเขาอยากบอกอะไรคุณ มีไพ่9เหรียญเข้ามาเขาเห็นคุณมีความสุขอะประมาณนั้น นะเขาก็อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของคุณนะคะฉะนั้นคุณก็ต้องถามตัวเองนะมีนนะว่าเวลาช่วงที่คุณลำบากมากมีความทุกข์อะเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งในความทุกข์ในความลำบากที่คุณเป็นณเวลานั้นไหมถ้าไม่อย่าเอาเขาเข้ามานะคะ โอเคนะ อันนี้แจ้งเตือนเฉยๆถ้าเขาไม่เคยเห็นอกเห็นใจเราเลยในเวลานั้น อย่าเอาเขาเข้ามานะเวลาที่คุณมีความสุขมากๆแล้วอะ มีไพ่อัศวินเหรียญเข้ามาอยากกลับมา อยากขอโอกาสนะคะ อยากเป็นส่วนเล็กๆในชีวิตคุณประมาณนี้ เขามองเห็นว่าคุณทำไมดูแบบ พัฒนาตัวเองนะคะดูดีจังเลยแล้วเขาอาจจะเห็นคุณมีเงินด้วยช่วงนี้นะคะเขาก็อาจจะอยากจะเข้ามานะคะช่วยใช้หรือเปล่า ช่วยใช้ความสุขของคุณประมาณนี้หรือเปล่านะมีน โอเคนะจะสลับกันได้นะคะเก่าใหม่นะแต่กวางบอกไว้นะแต่ไม่ต้องทำตามที่กวางบอกก็ได้กวางพูดตามความเป็นจริงถ้าช่วงเวลาที่เรามีความทุกข์มากๆเราร้องไห้โยเยแล้วเวลาที่เราลำบากเขาหายไปไหนถ้าสมมุติเขาไม่ได้นะคะเป็นส่วนหนึ่งในความทุกข์ยากของเราในช่วงนั้นน่ะและเวลาที่เราอยู่ได้แล้วแล้วมีความสุขกับตัวเองแล้วใหญ่เราจะเอาเขากลับมาเพื่อนะ อีก3ใบค่ะมีน นอกจากถ้าเขาเคยทำให้เรามีความสุขนะคะเวลาที่เขาทุกข์เวลาที่เราทุกข์ เขาไม่เคยไปไหนจากเรานะอย่างเงี้ยค่อยๆพอฟังหน่อยนะที่เรานั้นนะคะจะตอบแทนเขากลับไปนะแต่ถ้าเขาไม่เคยเลยอ่ะ ที่จะช่วยเราในยามทุกข์ยากหรืออยู่ข้างๆเราปล่อยให้เราร้องไห้แล้วเขาหายไปหนีปัญหาไปเราก็ไม่ควรเอาเขากลับมาเด้อ5ดาบ โอเค เขาเสียดายคุณนะเนี่ย เขาเสียดายคุณที่คุณแบบ ที่ตอนนี้คุณสามารถตั้งตัวได้เป็นคนใหม่ได้แล้วคุณก็ดูแบบมีเสน่ห์มากในช่วงเนี้ยจนเขารู้สึกเสียดายแล้วเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะชาวมีนมีไพ่ The Lover มาด้วยนะ อีกใบสิ แล้วก็มีไพ่ The Star นะคะแต่เขามองเห็นว่าช่วงนี้นะคะ คุณนั้นนะคะเหมือนดาวค้างฟ้าชาวมีนนะเขาก็อาจจะรู้สึก การเข้าหาคุณมันไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนนะคะแต่ก่อนคุณรักเขาเขากลับมากี่รอบคุณก็ให้อภัยแต่คือณเวลานี้มันไม่ใช่แล้วไงคุณรักตัวเองค่ะชาวมีนนะตอนนี้คุณรักเพียงแค่ตัวเองเท่านั้นนะที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องมาดูแลตัวเองบ้างไหมหัวใจของคุณเขารักคุณน่ะ นะคุณก็อยากที่จะดูแลหัวใจของตัวคุณเองนะคะไม่ได้อยากให้ใครเข้ามาแล้วทำให้เราเจ็บอีกอะ แล้วเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาอยากขอโอกาสคุณเขาเสียดายคุณนะที่เขาทิ้งคุณไปในวันนั้นนะคะที่ เขานั้นนะคะไม่ได้อยู่ข้างๆนะคะในยามที่คุณทุกข์หรือลำบาก อันนี้คุณต้องไปตัดสินใจเอาเองนะคะ อ่ะมาดูซิคนคุยคนคบใหม่ๆ เขาอยากบอกอะไรคุณ5ใบค่ะ7ถ้วย เขามองว่าตัวคุณอะมีนคุณมีทางเลือกอะไรมากมายนะคะแล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งนะ ที่เดินเข้ามาแล้วเป็นทางเลือกให้คุณแล้วเขากลัวว่าคุณไม่เลือกเขาอะ โอเคค่ะ เจ็ดถ้วยเขาไม่มีความมั่นใจอะไรในตัวเองเลยนะคนนี้สามดาบเขากลัวอกหักจากคุณเขากลัวคุณปฏิเสธมากๆเลยชาวมีน โอเคค่ะไปต่อสิเขาก็อยากทำอะไรให้มันมากมายมากกว่านี้เขาก็ไม่อยากเก็บนะคะความรู้สึกเขาไว้หรอก แต่เขาก็ กลัวเสียฟอร์มอะชาวมีน นะแล้วก็กลัวเสียใจด้วยถ้าคุณปฏิเสธมาเนี่ย5เหรียญเข้ามานะคะ เขาทำได้แค่เฝ้าติดตามคุณนะเหมือนคนคนนี้อาจจะเข้ามาส่องคุณมาติดตามคุณใน Facebook ใน Instagram ในโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาทำได้เท่านั้นจริงๆอะประมาณเนี้ยโอเค อีก2ใบ แล้วก็มีไพ่อัศวินดาบเขาพยายามที่จะทำตัวให้กล้า กล้านะที่จะ เด็ดขาดกับตัวเขาเองนะคะมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วเขาอยากจะสารภาพความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะ เขากล้าพอยัง มีไพ่เด็กถ้วยเข้ามาแต่คนคนนี้เหมือนจะค่อยๆขยับเข้ามาทีละนิดคุณน่าจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่าปะชาวมีน ประมาณนี้นะเป็นไพ่ในลักษณะของคนที่อายุน้อยนะคะหรือไม่ก็อายุประมาณไล่เลี่ยกับคุณนั่นแหละชาวมีนนะ จะมากกว่าน้อยกว่านะคะอันนี้ไม่รู้แต่ที่ไพ่เด่นๆคือ อายุไล่เลี่ยกับคุณหรืออายุน้อยกว่าคุณอะประมาณนั้นเลยอะนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเข้าหาคุณตรงๆไม่ได้เขาไม่กล้าโผล่ค่ะเขากลัวเสียคุณไปนะ เขาก็จะแสดงออกนะคะด้วยคำพูดด้วยความหวังดีนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนั่นแหละเขาอาจจะส่งข้อความมาหาคุณทุกเช้านะคะหรือในโซเชียลเขาอาจจะแอบกดหัวใจดูสตอรี่ของคุณบ่อยๆ คนคนนี้นะเขาน่าจะแอบเป็นคนที่แอบชอบคุณอะที่อยากจะเข้าหาคุณอะนะคะกวางมองว่าหรือว่าเขาคนนี้นะคะอาจจะเข้ามาอยู่นะคะในชีวิตคุณเป็นบางส่วนแล้วล่ะนะหรือว่าคุณอาจจะทำความรู้จักกับเขาแล้วก็ได้นะคะแต่คุณก็ยังไม่ได้มากมายอะไรกับตรงนั้นนะโอเคนะคะชาวมีนจบแล้วนะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย